อืมผู้ใหญ่ถวัลย์เราเอาออกไปให้คนได้เห็นบาดนี้ นักข่าวหรือว่ารายการต่างๆก็ตามเขามานะครับ ตามเขามาถ่าย
แล้วมันบ่มีมันบ่มี
ไอ้ไม้อันนี้มันอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วเด้อครับนี่ ถึงว่าย้ายร้อย
ยังได้มัดไว้เลย ตั้งแต่พ่อใหญ่ตายพ่อใหญ่ยังหุ่นเนาะ
อ่า ครับก็ร้อยปีเป็นแม่นบ่ยาย
ร้อยละร้อยได้อยู่ดอกแต่ย้ายตายยังร้อยหนึ่งปีเลยย้าย
ครับอืม นี่ครับ
ตายอยู่บ้านนาเพิ่ง
ไม้ชุดนี้ อ่า
วันนี้มาประกอบกันในมัดไว้
ครับ นี่ครับ
รุ่นถึงรุ่นสองรุ่น
เครื่องมือร้อยกว่าปีครับพี่น้อง
สามรุ่น
ยังใส่การได้อยู่ซุมื้อนี้
มันไม่ได้แข่งฝนมันก็อยู่ในโฮมตลอด
อ่า สวัสดีครับพี่น้อง ช่องห้วยกระโดดนะครับ มื้อนี้มาพร้อมบรรยากาศฝนสิตกครับพี่น้อง เบิ่งครับ ฝนสิตกใส่สวนลำไย อยู่ในหมู่บ้านห้วยกระโดดนี่แหละครับ ผมกะสิพาพี่น้องหลบฝนนะครับ เข้าไปเบิ่ง บ้านยายยุ่น ก็คือ ยายยุ่นเรา ตำผ้าขาวม้านะครับ พี่น้องเคยเห็นกันบ่ครับ วิธีการตำผ้าขาวม้า ซุมื้อนี่หาเบิ่งได้ยากเลยเด้ครับ นี่ครับ เพิ่นกำลังขึ้น ตำไว้อยู่เลยนะครับอ่ะครับ นี้ฝนตกข้างนอก เข้ามาเบิ่งการตำผ้าขาวม้านะครับ ที่ซุมื้อนี่หาเบิ่งได้ยากแล้ว อ่ะ นี่ก็ยายยุ่นเนาะ นี่เพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่เลยเด้ครับ ไอ้เบิ่งวิธีการ สอดด้ายการตำไปก่อนครับตอนนี้ นี่ครับ โอ้ฝนลงเม็ดแล้วครับโปเปโปเปเลย การแล่นกระสวยได้ก็ต้อง เบิ่งลายเบิ่งหยังให้ดีนะครับ กระสวยด้ายก็มีอยู่สามสีนี่นะ มีมีจักสีใหญ่กระสวยด้าย
ห้าสี
ห้าสีนะครับทั้งหมดอ่า
<coughs>
ต้องใส่ความอดทนนะครับ ตำผ้าขาวม้า เป็นวิธีดั้งเดิมนะครับแบบนี้ ก็คือสมัยก่อนเลยแหละครับ ในหมู่บ้านห้วยกระโดดนี่ก็ยังมีคนเฮ็ดอยู่นะฮะ อันดับแรกนี่เฮ็ดจั่งใดยาย ขึ้นด้ายบ่ เห็นไหม ขึ้นด้ายอันนี้บ่ก่อน
อืมพูดง่ายขึ้นมันอยู่ทางนอกพุ่น
อ๋อ
สั้นอยู่ข้างฝาโง่
ครับ อืม
เอาเอามาคน
อัน อันนี้ด้ายตอนขึ้นนี่ก็ต้องเรียงไว้เป็นสีก่อนบ่
เลี้ยงไว้อ่อนไผของมันนั่นแหละ
อ๋อ ครับ ต้อง ต้องคิดไว้ตั้งแต่ขึ้นที่แรกเลยแม่นบ่
คิดแล้วค่อยเฮ็ดได้ต้องคิดไปนำเฮ็ดไปนำ
อ่า ครับ เบิ่งครับ
อืมคน
ไอ้ขั้นตอน ขั้นตอนได้ยายเฮ็ดจั่งใดแหน่ ที่แรกขึ้น ขึ้นนี่ก่อนบ่
นู่นมันมีอันนั้นมันมีหลักหลักคนอยู่ข้างนอกแล้วก็เอานี่นี่ก็ได้
อ๋อ ครับ
ก็ได้ข้างหลัง
อ๋อ นี่บ่ นี่ครับ พอได้ อ่า โอ้ ฝนตกอย่างแห้งเลยพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะ อยู่นำกันไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศฝนตก ผืนหนึ่งนี่ตำดนบ่ยาย
มื้อหนึ่งเดียว
มื้อหนึ่งได้ผืนหนึ่งบ่
มื้อหนึ่งได้ผืนหนึ่ง
อ๋อ ครับ แล้วก็ตำไปเรื่อยๆ ม้วนไว้จั่งซี้บ่
อืมตำไปเรื่อยๆซื่อๆตำซื่อแล้วคนมักเฮ็ดให้คุ้มมันบ่คุ้มดอก
ครับ อืม <laughs>
มีแต่บ้านเราผู้ใหญ่บ้านเขาก็มาเอาไปผูกงานเป็นการเป็นงานสินะก็ขายเขาผืนละร้อย
อ๋อ ครับ
แต่มันของผืนน้อยก็อันที่เฮ็ดไปแล้วมันน้อยกว่านี้อยู่อันนี้มันใหญ่มากใหญ่กว่าใหญ่กันประมาณไปแล้ว
ครับ อ่า
เขามีเอามันนั่นก็นายกเขามาเอาไปสามสิบเขาเอาไปเฮ็ดพวงหรีด
ครับ
ผืนละร้อย
อันนี้ก็ผ้าขาวม้าที่ว่าใส่อาบน้ำใส่ถูผ้า เอ่อ
เออสมัยเก่าเขาน่ะ
อืม
ผู้เฒ่าสมัยเก่าเพิ่นใส่กัน
ครับ
ตำไปเพราะว่าบ่อยู่ว่างว่างซื้อดอกย้ายนั่น
<laughs>
ผ้าอันของมันมาแพง
อ่า
มันคุ้มมันบ่คุ้มดอก
ครับ
บ่อยากอยู่ซื่อๆก็เลยเฮ็ดไปซื่อๆจ้า
นี่นะครับ วิธีการตำผ้าขาวม้า
โบหยิบผ้าเขานะไปซื้อเอาของเขา
ครับ
เขา
ได้ที่หยิบผ้าทั่วไปนั่นบ่ครับ
มีผ้าทั่วไปน่ะมีโบมีหยังสมัย
อ่า ครับบัดนี้ก็เอามาขึ้นเทื่อละเส้นจั่งซี้บ่นี่
เออ มาขึ้นแต่ละเส้นจั่งซี้แหล้วสามมื้อก็บ่ได้เดะ
อ๋อ <laughs>
<laughs> ตั้งแต่หลงไปทั่วทีปทั่วแดน
ครับ อืม
เนี่ยเฒ่าแล้วเนาะ จะติตาหลูกตาลายซะมาปี
ครับ
ตะกี้คนมือเดียวเท่าแล้ว
ไอ้ขึ้นเวลาขึ้นด้ายได้บ่
เวลาขึ้นน่ะขึ้นมือเดียวซุมื้อนี้สามมื้อว่ะ
ครับ <laughs> อืม บัดนี้ด้ายม้วนหนึ่งนี่มันได้มันตำได้จักผืนยาย
โอ้มันบ่ได้ดอกผืนน่ะม้วนหนึ่งอ่ะ
อืม นี่ไหมทั้ง
หูกหนึ่งน่ะประมาณสามสิบสามสิบกว่าพุ่น
ครับ
สามสิบม้วนที่มันม้วนอยู่น่ะ
อ๋อ นี่บ่
เอาแล้วอ่อนแล้ว ยำหนูยางมาลงตัดมันนึงมันนึงต่อเวลาตำ
ครับ
เวลาเขาขึ้นน่ะมันขึ้นมันลง
อืม
ตาลาย
ครับ เครื่องมือนี่ก็ใช้ได้มาโดนยังนี่
โอ้ ตั้งแต่สมัยพ่อว่าท่านได้ตายไปแล้วเนี่ย
ครับ อืม
โอ้เหยียบเป็น ห้าสิบหกสิบปีแล้วมั้งรอดเป็นเดี๋ยวมันจะว่าเหยียบเป็นร้อยอะ
ครับ
แต่ยายทวดตายกันร้อยหนึ่งปีแล้วนี่
เออ
เนี่ยร้อยกว่าปีแล้วเนี่ยกี
<laughs> อืม
มันมีใหม่ใหม่ใหม่นี่มันมันหักไปขาหนึ่งเสาตาล
ครับ
เฮ็ดใส่ไม้เสาเดียวนี่นะ
อืม
โยกหมดแล้วนี่
อ่า
พังมันเพิ่งหมดแล้วล่ะ
แต่ก่อนก็ตำผ้าขาวม้ามาตลอดบ่ยาย
โอ้ยยะแม่แม่แล้วตำทุกอย่างแล้วแต่สมัยแม่น่ะแต่ยายนี่บ่สร้างคือเพิ่น
อ๋อ ครับ
เพิ่นนั่นสร้างเพิ่นตำผ้าตำซิ่นทำมาปีแล้วเพิ่นสิตำ
อ่า
ผ้าสลงสเลงมันตำเบิดละสมัยเพิ่น
อันนี้ อันนี้เหยียบ
สมัยยายเฮ็ดแต่ผ้าขาวม้านี่ล่ะ
เหยียบสลับบ่ ให้มัน
เหยียบสลับ
เหยียบปุ๊บอันใดมันสลับไอ้ ไอ้แผงนี่บ่
แพงเลย
อ๋อ เวลาเหยียบมันก็สลับกัน
เห็นไหมก็เหยียบลงสิเด้
ครับ
สลับไปสลับมา
อ่า มันนี่ก็ห้อยด้ายเข้าไปในรู เออ นี่แหละครับ วิธี การตำของเพิ่นเนาะ เป็นภูมิปัญญาที่เฮ็ดมาตั้งแต่สมัยก่อน
เด็กน้อยซุมื้อนี้เบิ่งบ่เป็นแล้ว
<laughs>
บอกให้มันมาเฮ็ดซอยนี่แล้วโลด
ซุมื้อนี้เขาก็สิเอาแต่เครื่องเฮ็ดน่ะเนาะ นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิต แบบ
พื้นบ้าน
ดั้งเดิม อ่า
สมัยเก่าเราพู้นล่ะ
ครับ
<coughs>
ก็ถือว่าหาเบิ่งได้ยากนะครับซุมื้อนี้แทบสิบ่มีผู้ใดเฮ็ดแล้วเนาะ
แต่ว่ามีเขามีเขามีเป็น
ไอ้
เป็นนี่เลย ข้างใน
เป็นกลุ่มแม่บ้านเนาะที่เขาเฮ็ดส่วนมากกัน
เป็นกลุ่มแม่บ้าน ถ้าภาคอีสานละหลายแต่นายบ้านเฮาภาคเฮานี่มีนายาว
ครับ
นายาวโป่งใหญ่
อ่า
บ้านเฮาอ่ะ
ครับ นี่ครับดึง
จังหวัดเฮานะมีนายาว จังหวัดปราจีนก็มีโป่งใหญ่
ครับ
แต่เขาอันนั้นสมมติเขาเฮ็ดเป็นกลุ่ม อันนี้ย้ายเฮ็ดไว้ตั้มไว้ซื่อๆเนาะยามเขาเป็นการเป็นงานเขาก็มาเอา
ครับ อ่า ของว่านเอาไปสามสิบผืนบ่
เอาเอาไปหลายมื้อแล้วล่ะ
อ๋อ
เขาไปเฮ็ดพวงหรีด
ครับ
จ้า ก็โดนๆค่อยมีคนมาซื้อดอก
อืม ขายพื้นจักบาทละยาย
อันที่แรกเราร้อย เราร้อยเขาหาซื้อเดี๋ยวเขาเอาของคนตำไงเขาบ่เอาผ่าน้ำรถ
ครับ ครับ อืม
นี่คือที่เป็นร้อยเศร้าแบบนี้เพราะว่ามันใหญ่กว่ากันอีก
ครับ
มันเต็มตามหนาน้อยหนาใหญ่
อ่า ความกว้างมันเท่าใดกับเท่าใดครับเนี่ย
อุ้ยยายบ่รู้ดอกนี่แต่
<laughs> พื้นหนึ่งนะไหมที่ว่ายายตัดนะ
ทางยาวเนี่ย
ครับ
สองเมตรมั้ง
สองเมตรเนาะ
สองเมตรแต่ผืนหนึ่ง
ครับอันนี้กว้างจากนี้ไปพุ่นเด
โอ้ยบ่รู้แล้วประเทศเขา
ประมาณเมตรหนึ่งมั้งเนี่ย
บ่พอเมตรดอกเพราะว่านี่ยายไปแทกกับผ้าขาวม้ามา
ครับ อ๋อ
นี่ทางยาวมันผ้าขาวม้า
ครับอืมอืม
เขาว่าสองเมตรแต่ว่ายายไปแทกกับผ้าขาวม้ามา
ครับอ่า อ่า อันนี้ก็ประมาณ บ่ถึงเนาะ
อืม ก็บ่มีเนี่ยแค่นี้
กว้างประมาณเจ็ดสิบเซนเนาะ เจ็ดสิบเซนแล้วก็ยาวสองเมตรพื้นหนึ่ง
นี่
ใส่เวลาตำอยู่มือหนึ่งหัวใหญ่
มือหนึ่งแต่ผืนน่ะว่า
เออ
ว่าแล้วน่ะ
<laughs> เอาละครับ
ผ้าขาวม้ามีแต่ว่ากลัว
ครับอืม
ว่าย้ายกันกลัวพุ่นเดี๋ยวเอาคนคนใหญ่เขาก็ว่านึง
ครับอ่า ก็เฮ็ดไปเนาะตำมือละพื้น
ตำเหรียญไปนั่นแหละ
ครับ อืม
นี่ก็เศร้าออกไปนั่งเซ้ยอยู่นั่นนอนบนโทรทัศน์ว่าหมดแล้วยาย
ครับ เออ ก็ถือว่าเป็นงานฝีมือเลยครับนี่ งานฝีมือแบบไอ้เก่าแบบโบราณที่ยังคงอยู่เนาะ นี่แหละครับหาเบิ่งได้ยากนะครับใน
ไม่ได้สอนเราไปยังไงว่ามามา
ยุคนี้ อ่ะครับมื้อนี้ก็เอา วิธีการตำผ้าขาวม้า ที่หลายคนบ่เคยได้เห็นบ่เคยได้เบิ่งนะครับในยุคนี้ มาให้ได้เบิ่ง ก็เป็นวิถีของชุมชนห้วยกระโดดนะครับอยู่ในหมู่บ้านห้วยกระโดดนี่แหละครับ ก็ยายยุ่นเรายังเฮ็ดอยู่นะครับ ผมก็เลยพาพี่น้องมาเบิ่งครับวันนี้
อยู่อำเภอยายก็มีด้วยเนี่ย
บ่
ซื้อยายเนี่ย
อ๋อ
ซื้ออำเภอก็มี
<laughs> อ่า
เขาเนี่ยล่ะ เขามาอันอียายนั่นอย่างละอีอ้วนๆอี
ครับ
ขายน้ำยานี่
อ่า
เขามาฮอดบ้านได้แต่ว่าเป็นยายสอนบ่ได้ถ่ายรูปลง
อืม
กินข้าวนำกัน
อ่าอ่า ที่ไอ ช่องไอ้นั่นเนาะช่อง แต่ตอนนั้นเขามาแม่นบ่
เขามาเขามาบ้านได้
อ่า อืม
ก็ซื้อทั้งอำเภอก็มีเขาบอกวันเอาไป
ครับ
ก็จดไป
อืม นี่นะครับ ก็คือยายายเฮ็ดแหละ
ว่าหันยาห่างไปเลี้ยงยายแก้มไง
ครับอืม
เลี้ยงหลานไปตั้งสามปีสี่ปี
อืม
ปีที่ห่างเขาก็ลังมาเฮ็ดใหม่อีกเนี่ย
ครับ
มันเบิดใจก็ตามไว้เขาเวลาประกวดหมู่บ้านเขาก็มาเอาไป
อ่า ครับ
เอาไปผูก
อ่า
เดี๋ยวให้
เป็นงานฝีมือเนาะของหมู่บ้านเฮา
มันการกัน นี่ท่านเขาบ่นี่เขาว่าเดือนหนาววันที่เท่าไหร่วันวันผู้ใหญ่
ครับ อืม งานไอ้หมู่บ้านเฮานี่บ่ยาย
เกษียณ แล้วก็มีผ้าป่า
อ๋อ ครับ อืม
ตันตะลุงเพิ่นจะมาแล้วก็อันเกษียณครูใหญ่เขาเกษียณเขาจัดงานเขาจะจัดพร้อมกันเลยไง
ครับ ครับ ก็คือเว้าง่ายๆว่ายายเฮ็ดไว้เวลาที่เขามีงาน ต่างๆนี่เขาก็สิมาเอาเนาะ
เขาจะมาเอาแต่
ครับ อืม
แต่เขาก็บ่บ่ได้ขายทั่วไปไงไม่ได้เป็นการเป็นงานเขาได้ขายของเฮ็ดไว้ซื่อ
ครับ ผมก็ว่าอยู่ลางเทื่อเห็นเขาเฮ็ดไอ้ผ้าขาวม้าแบบผูกแบบยาวๆต่อๆกันไปเลยนะแบบว่าบ่
เขาบ่เขาบ่ตัดก็ได้
เออเนี่ยแหละเป็นม้วนๆจั่งซี้แหละที่ว่าเห็นตามงานที่เขาผูก
แก้ไปเลย เออ ม้วนไว้
ผูกแล้วแบบร้อยยาวไปเลยนะตามเวทีตามหยังน่ะผมก็ว่าเอ๊ะเขามาแต่ไสคือยาวแท้เนาะ
อืม
ก็แบบนี้แหละครับพี่น้องนี่
อีคุณมันก็ไปหูกนึงเดียวของยาย
ครับอืม
มันบ่ตัดเลยจ้ะ มันหยงตัวจะได้เท่าไรอย่าง
<laughs> นี่ครับต้องค่อยๆสางกันออกไป
มันบ่ออกจากกันเลยจ้ะ สร้างแล้วยังค่อยได้ทำได้
เออ
เนี่ยติดกันเนี่ยเห็นไหมติดกัน
นี่ได้ ได้นี่ก็ต้องมัด
นั่นติดกัน
มัดไว้ได้เลยครับนี่
<laughs>
แต่ละเส้นนี่ก็คือเวลาเหยียบมันก็สิทางออกจากกันเนาะ
เขา
นี่นี่นี่มันบ่จับกันเด้นี่
มันบอกมันติดกันนี่นะ
ครับอืม
นั่งกี่ออกให้มันออกไปแล้วก่อนมันค่อยทำได้
นี่ครับนี่ ต้องมัดกับด้ายกันไว้
สมัยเก่าเขาเอานั่นแหละเอาอัน เขามีแนวหวีตัวเขาเอาอันสมัยเขาน้ำมากอกตะกี้เขาเอาหนังเอาไข่ไข่งัวไข่ควายแหละแต่สั่งแม่เฮ็ดอ่ะ
ครับอืม
แต่แม่เพิ่นสร้างมีเพิ่นก็มาเอง อันนี้ย้ายมาสร้างดอกเฮ็ดตามภาษาซื่อๆดอก
ครับอืม นี่นะครับ เพื่อสิได้แต่ละผืนงานฝีมือ
ฟื้มก็ขาด
<laughs>
เพิ่นน่าสิมัด ไปเศร้าเขามาเนี่ยนี่
คันเหยียบแล้วมันฝืดนี่คือมันมันฝืนว่ายาย
มันบ่ฝืดดอก
อ๋อ
มันติดซื่อๆให้ฝืดบ่ฝืดได้นี่บ่มีฝืด
ครับ
มันคนละได้นะ
อ่า นี่ครับเหยียบมันสีทางออกจากกันนะครับเนี่ย แล้วก็ลอยได้เข้าไปบัดนี้
อ้าว จ้า
เบิ่งครับพี่น้องเพื่อสิสานได้แต่ละเส้น ต้องใส่ความอดทนแล้วก็ใส่เวลานะครับ เพื่อสิเป็นผ้าขาวม้าได้แต่ละผืน เบิ่งครับเอาด้ายมาสานกัน การสลับด้ายกันนี่ครับผูกแบบนี้เลย นี่นะครับอืม เบิ่งครับ อันนี้การเบิ่งลายก็ต้องเบิ่งให้เป็นอีกเนาะ
<laughs>
เออว่าต้องใส่ด้ายสีหยังสอดตอนใดจังซี่เนาะ เบิ่งครับ
พี่แหม่มมันก็บ่อ้วนเลยนะมันมาเนาะ
เออ
แต่ตัวตนอยู่ในโทรทัศน์มันก็อ้วนแท้เว้ย
ครับอืม ยายเราว่าไอ้ รายการทีวีนะครับ ซื้อไอ้แม่มเนาะ แม่มกับผัวเพิ่นน่ะเนาะที่ว่า
แม่น อืมเพิ่นมาเทื่อนึงอยู่
เออเพิ่นมาถ่ายรูปเพิ่นมาเบิ่งวิธีการตำนี่แหละครับ ผ้าขาวม้านี่แหละ
มีทุกอย่างแหละบ้านยายมีฮอดสาดนี่เลยมีฮอดสาดมีฮอดกองข้าวมีแต่แนวแล้วเขาเอามาท่วมโอ้ยมันหลายรถมาเป็นรถตู้มาจอดแต่พุ่นฮอดพี้
เออ ครับอืม แม่นครับห้วยกระโดดเฮามีหลายอย่างเนาะยายเนาะ
อืม
เออบ้านห้วยกระโดดเฮา
เขามานำเขาบอกวัดแล้วเขาเอาออกไปรายการเขาก็เรียกมา
ครับอืมผู้ใหญ่ถวัลย์เรา เอาออกไปให้ คนได้เห็นบัดนี้ นักข่าวหรือว่ารายการต่างๆก็ตามเขามานะครับตามเขามาถ่าย
แล้วมันบ่มีมันบ่มีแบบเฮาแบบเป็นกลุ่มคันเป็นกลุ่มมันก็
ครับ อืม
บ้านเขาเป็นกลุ่มเขาบ่ได้ซื้อเดะ
เออ
ได้เขาให้มาฟรีเลยเดะ
อ๋อครับ
ยายสิไปเอามาตำอยู่ยายตำของยายเสร็จก่อน
เออ
แต่ของยายมันแพงยายซื้อมาสองพันกว่าบาท
ครับ
เดี๋ยวยายสิไปเอาของฟรีมาตำอยู่
ลงทุนก็ก็คือซื้อได้เนาะยายเนาะ
อืม
ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็ อิหยังก็มีมาโดนแล้ว
นี่ก็เซาเขามาฟื้มนี่ว่านี่ซื้อมายังบ่เฮ็ดเลยของเจ้าของ
ครับ นี่ ไอ้ไม้อันนี้มันอยู่มาเป็นร้อยปีแล้วเด้อครับนี่ ถึงว่ายายร้อย
ยังได้มัดไว้เลย ตั้งแต่
เออ
พ่อใหญ่ตายพ่อใหญ่ยังหุ่นเนาะ
ครับก็ร้อยปีเป็นแม่นบ่ยาย
ร้อยละร้อยได้อยู่ดอกแต่ยายตายยังร้อยหนึ่งปีไว้ยาย
ครับอืม
ตายอยู่บ้านเพิ่ง
นี่ครับ ไม้ชุดนี้ เอ
วันนี้มาประกอบกันในมัดไว้
ครับ นี่ครับ
รุ่นถึงรุ่นสองรุ่น
เครื่องมือร้อยกว่าปีครับพี่น้อง
สามรุ่น
ยังใส่การได้อยู่ซุมื้อนี้
มันไม่ได้แข่งฝนมันก็อยู่ในโฮมตลอด
เออ ครับ
อันนี้ทานซื้อรอกใหม่เนี่ยเขาได้เห็นใหม่เนี่ยอันเสาหนึ่งเนี่ย
อ่า
ไว้ทานสอบทานเอามาเอง
ครับ การลงทุนในการเฮ็ดก็คือด้ายนะครับ ที่ต้องซื้อเขา แล้วก็ส่วนแห้งเฮ็ดก็นี่แหละครับอย่างที่เห็นนี่ เหยียบไปสอดไปเพื่อสิได้ตาแต่ละอันนะครับ เพื่อสิได้แต่ละเส้นนี่ให้มันผสานกัน
ได้มือละสองเม็ดท่านแล้วเก่งที่สุดแล้วเด้นี่
ครับ
ถ้าไม่เก่งก็บ่ได้ได้สองเม็ด
เออครับ หรือว่าต้องใส่ความอดทนนะครับนี่แหละคือคนสมัยเก่านะครับ
จ้าจ้า
มีความมุมานะอดทนนะฮะ ได้น้อยได้หลายก็ขอให้แต่ได้เฮ็ดนะครับสมัยก่อนเป็นจั่งซั้นอีหลี งานฝีมือนะครับ
มีเดี๋ยวนี้นะบ้านบ้านยายได้ซื้อที่นอนตะกี้ที่นอนก็บ่ได้ซื้อได้หยิบเอาหมดเลย
ครับอืม ไอ้เครื่องผ้าเครื่องหยังนี่เฮ็ดเองหมดเนาะ
เฮ็ดเองหมอนยายยังเฮ็ดเองในเท่าซุมื้อนี่
ครับอืมนี่ครับ ภูมิปัญญา
ซื้อเขาคือมุ้ง เฮ็ดบ่เป็น
ครับ
นอกจากนั้นซื้อมีตั้งแต่เฮ็ดเองเบิด
อืม
ก้องเขาก็ยังเฮ็ดใส่เองเลย
ภูมิปัญญาสมัยเก่าครับผม พาพี่น้อง ช่องห้วยกระโดดมาเบิ่งกันครับมื้อนี้
งามมันก็บ่งามแต่พอได้ใส่ได้ซื่อๆ
นี่ครับการเบิ่งลายนะครับต้องเบิ่งให้เป็นจึงสิออกมาสีเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะครับ สอดด้ายแต่ละสีนี่ก็ต้อง พิถีพิถันนะครับ
จะเล่นน้ำนะลูกนะ
เอาครับนี่
อันนี้ซึ้งมันมันเลยเป็นสีเดียวอันนี้เป็นพื้นมัน
ครับ อืม
เอาอีกบ่
<laughs> ฝนมาอีกแล้ว นี่แหละครับวิถีภูมิปัญญาของคนสมัยเก่านะครับ เฮ็ดผ้าเฮ็ดแพรกะเฮ็ดด้วยมือเจ้าของ มื้อนี้ผมกะพาพี่น้องในช่องห้วยกระโดดมาเบิ่งมาเห็นนะครับ วิธีการตำผ้าขาวม้า หรือว่าถักผ้าถักแพรสมัยก่อนนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือที่เพิ่นใช้ก็อยู่มาเป็นร้อยปีแล้วนะครับนี่ที่เห็น อ่าไม้โครงไม้ชุดนี้แหละครับ ก็เอามาฝากพี่น้องกันครับให้ได้เบิ่งได้เห็นนะครับวันนี้ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมกันมาโดยตลอด ผมอยากให้พี่น้องติดตามผมไว้เลยนะครับ ผม มีอีกหลายเรื่องเล่าในหมู่บ้านห้วยกระโดดเนี่ยนะครับที่สิทายให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้เห็นกันนะครับ ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ติดตามผมไว้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมโดยดีเสมอมา คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ